พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 9 ทีฆนิกาย สีลขันธวรรค สุตตันตปิฎก เรื่องทิฏฐิ 62 หัวข้ออสัญญีทิฏฐิ 8 หัวข้อ 47 ดูกรภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีทิฏฐิว่าอัตตาเหนือขึ้นไปจากการตายไม่มีสัญญา ย่อมบัญญัติว่า อัตตาเหนือขึ้นไป จากการตายไม่มีสัญญาด้วยเหตุ 8 ประการ ซึ่งสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น อาศัยอะไรปรารภอะไร จึงมีทิฏฐิว่าอัตตาเหนือขึ้นไปจากการตาย ไม่มีสัญญา ย่อมบัญญัติว่าอัตตาเหนือขึ้นไปจากการตายไม่มีสัญญา ด้วยเหตุ 8 ประการ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมบัญญัติว่า เบื้องหน้าแต่การตาย 1. อัตตาที่มีรูป ยั่งยืนไม่มีสัญญา 2. อัตตา ที่ไม่มีรูปยั่งยืนไม่มีสัญญา 3. อัตตาทั้งที่มีรูปทั้งที่ไม่มีรูปยั่งยืนไม่มีสัญญา 4. อัตตาทั้งที่มีรูปก็ไม่ใช่ ทั้งที่ไม่มีรูปก็ไม่ใช่ ยั่งยืนไม่มีสัญญา 5. อัตตา ที่มีที่สุดยั่งยืนไม่มีสัญญา 6. อัตตาที่ไม่มีที่สุดยั่งยืนไม่มีสัญญา 7. อัตตา ที่มีทั้งที่สุดทั้งที่ไม่มีที่สุดยั่งยืนไม่มีสัญญา 8. อัตตาที่มีที่สุดก็ไม่ใช่ ทั้งที่ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ ยั่งยืน ไม่มีสัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์เหล่านั้น มีทิฏฐิว่าอัตตาเหนือขึ้นไปจากการตายไม่มีสัญญา ย่อมบัญญัติว่าอัตตา เหนือขึ้นไปจากการตาย ไม่มีสัญญาด้วยเหตุ 8 ประการเหล่านี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง มีทิฏฐิว่าอัตตาเหนือขึ้นไปจากการตายไม่มีสัญญา ย่อมบัญญัติว่าอัตตาเหนือขึ้นไป จากการตายไม่มีสัญญา สมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดย่อมบัญญัติด้วยเหตุ 8 ประการ นี้เท่านั้น หรือ แต่อย่างใดอย่างหนึ่งนอกจากนี้ไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้ตถาคตรู้ชัดว่าฐานะ ที่ตั้งแห่งทิฏฐิเหล่านี้บุคคลถืออย่างนั้นแล้วยึดอย่างนั้นแล้วย่อมมีภพ เบื้องหน้าอย่างนั้น และตถาคตย่อมรู้เหตุ นั้นชัด ทั้งรู้ชัดยิ่งกว่านั้น ทั้งไม่ยึดมั่นความรู้ชัดนั้นด้วย เมื่อไม่ยึดมั่นก็ทราบความเกิดขึ้น ความดับไป คุณและโทษของเวทนาทั้งหลาย กับทั้งอุบายเป็นเครื่องออกจากเวทนาเหล่านั้น ตามความเป็นจริง จึงทราบความดับได้เฉพาะตน เพราะไม่ยึดมั่นตถาคตจึงหลุดพ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้แล ที่ลึกซึ้ง เห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก สงบ ประณีต จะคาดคะเนเอาไม่ได้ ละเอียด รู้ได้เฉพาะบัณฑิต ซึ่งตถาคตทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ที่เป็นเหตุให้กล่าวชมตถาคตตามความเป็นจริงโดยชอบ